ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกับนิดอีกแล้วนะคะ ในกฤษณาโครเชต์นะคะ ค่ะหวังว่าเพื่อนๆทุกคนอาจจะสบายดีทุกคนนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะนี่ก็ทำได้ทำคลิป พิเศษนะคะสำหรับ มือใหม่หัดถักนะคะ ทุกท่านที่มีใจรักในงานถักโครเชต์และอยากจะเริ่มเริ่มต้นถักแต่ ยังไม่รู้จักสัญลักษณ์นะคะวันนี้นิดก็จะมา แชร์สัญลักษณ์ ที่เราใช้กันประจำนะคะ คร่าวๆนะคะสัญลักษณ์คร่าวๆที่ใช้กัน อยู่บ่อยๆเป็นประจำนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็นี้ก็จะทำเป็นคลิปที่หนึ่งนะคะ สำหรับสัญลักษณ์มือใหม่หัดถักนะโครเชต์นะคะ คลิปที่หนึ่งนะคะ วันนี้นิเจียก็จะมาแชร์ สัญลักษณ์ไล่ระดับนะคะ ไล่ระดับ ความยาวขึ้นไปนะคะ จากสั้นขึ้นไป จนถึงยาวสุดนะคะวันนี้นะคะคลิปนี้นะคะ ถ้าเห็นไม่ชัดยังไงก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะอุปกรณ์ก็มีแค่สองอย่างนะคะ ก็เข็มกับด้ายนะคะวันนี้นี่ก็จะใช้ด้ายเส้นใหญ่สักนิดนึงนะคะ เพื่อนๆจะได้มองเห็นนะคะ ส่วนเข็มนี้ก็ใช้เบอร์สามนะคะ เข็มนี้ แล้วแต่นะคะแล้วแต่ขนาดด้ายแล้วก็ขนาดเพื่อนๆต้องการ จะให้แน่นหรือว่าจะรวมนะคะรวมเราก็ใช้ เข็มที่เบอร์ใหญ่หน่อยถ้าจะให้ชิ้นงานแน่นเราก็ใช้เข็มเบอร์เล็กหน่อยนะคะแล้วแต่ นะคะ ค่ะเริ่มแรกเลยนะคะเราก็มาเริ่ม เริ่มต้นกันเลยนะคะ สัญญา ก่อนเริ่มแรกเลยนะคะ ส่วนนี้นี่จะถนัดขวานะคะบางท่านอาจจะถนัดซ้ายนะคะแต่ก็ มันก็ไม่ค่อยแตกต่างแต่มันก็เป็นมันก็ดูขวางขวางเนาะคนถนัดไม่เหมือนกันเนาะ ค่ะเพื่อนๆใช้นิ้วชี้นะคะข้างซ้ายนะคะถ้าถ้าเพื่อนๆถักข้างขวานะคะ เพื่อนๆใช้นิ้วชี้ทางด้านซ้ายนะคะ พันเส้นไหมนะคะ ไว้สำหรับถักนะคะไม่ต้องพันมากนะคะเหลือ เหลือปลายด้ายไว้นะคะ ค่ะเริ่มแรกเลยนะคะเราก็จะทำ ห่วงโซ่นะคะสำหรับ นะคะ มันก็มีหลายวิธีนะคะ เดี๋ยวนี้จะทำให้ดูสองแค่สองวิธีนะคะที่ใช้กันหลักๆเลยนะคะ ที่ใช้กันประจำก็คือ แทงใช้เข็ม ผ่านเข้าไปใต้เส้นไหมแล้วก็ ตวัดนะคะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ลงไปข้างล่างอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ ดึงเอาเส้นไหมนะคะ คล้องเส้นไหมดึงลอดผ่าน ตรงที่ ตรงห่วงโซ่ตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ ห่วงโซ่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือวิธีที่หนึ่งนะคะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ ตัวนี้ก็พันเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆก็ใช้นิ้วนิ้วกลางกับนิ้วนางนะคะ ใช้เส้นเส้นด้ายพันนะคะสักสอง อ่าสักรอบรอบรอบหนึ่ง รอบครึ่งนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสองรอบนะคะก็ หันอย่างนี้นะคะใช้เข็มแทงลงไปข้างล่างเส้นด้ายอย่างนี้นะคะ แล้วก็คล้องเอาเส้นไหมนะคะใต้ล่าง อย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงลอดผ่านตรงนี้นะคะ แล้วก็ อ้าวค่ะ แล้วก็ดึงแล้วก็คล้องเอาเส้นไหมอีกทีนึงลอดผ่านอีกทีนึงนะคะในห่วงโซ่นะคะอย่างนี้ พอได้อย่างนี้แล้วเพื่อนๆก็ดึงปล่อยมือออกนะคะแล้วก็ดึงปลายไหมตรงนี้นะคะ ดึง ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้ห่วงโซ่แล้วนะคะ นี่คือก่อนที่เราจะเริ่มต้นคือ นะคะสัญลักษณ์แรกก็คือโซ่นะคะก็คือฐานโซ่นั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะทำสานโซ่เราก็ตามทำห่วงโซ่ก่อน เพื่อจะเราจะได้เริ่มต้นทำโซ่กันนะคะ ถ้าตรงนี้มันยาวไปเพื่อนๆก็ตัดออกนะคะ ค่ะนี่ ส่วนฐานโซ่ไม่ยากเลยนะคะ โซ่แล้วก็อย่างนี้นะคะเพื่อนๆก็ ใช้เข็มนะคะลอดผ่านใต้ล่าง เส้นไหมนะคะ แล้วก็คล้องเอาเส้นไหมดึงลอดผ่าน ห่วงโซ่อย่างนี้นะคะเพื่อนๆเอาตัวทีค่ะอ่าคล้อง แล้วก็ดึงลอดผ่าน นับเป็นหนึ่งโซ่หนึ่งหลักโซ่นะคะ อ่า อีกทีนึงนะคะอย่างนี้ ลอดใต้ล่างแล้วก็คล้องดึงนะคะใช้หัวเข็มดึงเส้นไหมผ่านโซ่โซ่ที่สองนะคะ นี้นะคะ คล้องดึงลอดผ่าน อ่าสามโซ่นะแล้วก็นับ ดึงลอดผ่านหนึ่งครั้งก็คือหนึ่งโซ่นะคะตอนนี้ได้สามโซ่ เดี๋ยวนี้จะทำเร็วขึ้นมาหน่อย สี่ ห้า หก ไม่ต้องทำแน่นมากนะคะถ้าแน่นมันจะดึงยากนะหก เจ็ด แปดนะคะ เก้า สิบนะคะ อ่ะอย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะไล่ระดับไปขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ ก่อนจะขึ้น แถวถัดไปแล้วก็ ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะแถวแรกโซ่หนึ่ง นะคะเราเรียกว่า X หรือว่าคอทอ หรือว่าควักธรรมดานะคะหรือว่าถ้าภาษาอังกฤษก็ single crochet นะคะ เพื่อนๆก็ ยังไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะ แทงเข็มลงไป ผ่านในโซ่ในหลักที่สองนะคะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง ค่ะแทงขึ้นไปเลยนะคะ แทงเข้าไปในกลาง แล้วก็คล้องเส้นไหมดึงลอดผ่านโซ่ออกมามันจะมีสองเส้นนะคะ ในเข็มเพื่อนๆก็คล้องเส้นไหมดึงลอดผ่านสองเส้นทีเดียวนี้ ก็ได้ หนึ่ง X หรือว่าคอทอหรือว่า single crochet นะคะได้หนึ่งหลักแล้วนะคะ อ่า แทงเข้าไป แทงเข้าไปอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ทีนี้จะทำช้าๆสักสองสามหลักนะคะสักสามสี่ อ่า พันเส้นไหมแล้วก็ควักดึงออกมาสองเส้นแล้วก็ พันเส้นไหมอีกทีหนึ่งแล้วก็คล้องดึงลอดผ่านสองเส้นนะคะนี้นะคะ อ่าได้สองหลักแล้วต่อมาก็แทงหลักถัดไปเลยนะคะ คล้องเส้นไหมควักเส้นไหมขึ้นมา มีสองเส้นในเข็ม คล้องเส้นไหมนะคะดึงลอดผ่านสองเส้นอ่าสามแล้ว ทีนี้นี้จะทำเร็วขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะนี่ได้ทำไว้สิบหลัก ทำห่วงโซ่ไว้สิบโซ่เพื่อนๆก็ต้องถักให้ได้สิบโซ่นะคะได้ได้สิบหลัก แล้วระดับมันเวลามันขึ้นไปเงี้ยมันจะได้เสมอกันนะคะถ้าเราขาด ขาดหลักเนี่ยมันจะมันจะ มันจะหดเข้าไปนะคะ ค่ะ ถ้าจะให้แน่แน่ใจก็นับหลักจะเป็นการดีที่สุดเลยนะคะ ค่ะสัญลักษณ์หลักต่อมานะคะสัญลักษณ์ต่อมาเราก็จะเพิ่มระดับขึ้นมานิด เพิ่มความสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ นี้ตรงนี้แล้วก็ ขึ้นโซ่ โซ่หนึ่งนะคะโซ่หนึ่ง นะคะแล้วกลับชิ้นงานนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ เราเรียกว่าที่นะคะ ที่นะคะ พอเพื่อนๆได้ยินว่าที เดี๋ยวนี้จะ ทำให้ดูว่าทำยังไงนะคะหรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า half double crochet นั่นเองนะคะ half double crochet นะคะ คือพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ มาดูนะคะไม่ยากนะคะพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงไปในหลักที่สองนะคะ แทงเข้าไปในห่วงโซ่เลยตรงโซ่นะคะแล้วก็ พันเอาเส้นไหมควัก ดึงขึ้นมามันก็จะมีสามเส้นนะคะ สามเส้น ในเข็มนะคะ แล้วก็พันหัวพันเส้นไหม ดึงลอดผ่านสามเส้นเลยนะคะทีเดียวนี้ ก็จะได้หนึ่งหลักแล้วนะคะ นี่คือ T นะคะ หรือว่า half double crochet นั่นเองนะคะพันหัวเข็มหนึ่งครั้งแทงลงไป ก็พันเส้นไหมควักดึงขึ้นมา มีสามเส้น พัน ของเส้นไหมดึงลอดผ่านสามเส้นอ่านี้นะคะ แทงลงในหลักถัดไปเลย อ่า ลอดผ่านสามเส้นอย่างนี้นะคะ นี่เรียกว่าที่นะคะที่ half double crochet นะคะ อ่าผ่านหัวเข็มหนึ่งครั้ง ดึงเอาเส้นไหมลอดผ่านสามเส้นทีเดียว พันนะคะแทงในลงในหลักถัดไปเลย ดึงขึ้นมาแล้วดึงลอดผ่านสามเส้นอย่างนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ถนัดนะคะเริ่มถ้าเริ่มหัดถักก็ทำไปช้าๆนะคะ พอเพื่อนๆชินแล้วเพื่อนๆก็จะไปได้เร็วโดยอัตโนมัตินะคะ แต่มันก็จะอยู่ในสมองของเรานี่แหละในหัวของเรานี่แหละเนาะ ค่ะอ่า ทำให้ครบทุกหลักนะคะ มันจะได้เสมอตรง ส่วนข้างๆนะคะ อ่า ทีนี้มันก็จะได้สูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วเห็นไหมคะเพื่อนระดับมันก็จะไล่ขึ้นสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ต่อมานะคะ ตรงนี้ เราขึ้นโซ่หนึ่งนะคะตรงหลักนี้ตรงที่นี้เราก็จะขึ้นโซ่สอง เห็นไหมคะเราจะไล่ระดับ ทุกอย่างนะคะ แล้วก็พลิกชิ้นงาน ต่อมานะคะ หลักนี้เราเรียกว่าสัญลักษณ์นี้เรียกว่า พอหนึ่งคอนะคะ พอหนึ่งคอหรือว่า double crochet นะคะ double crochet หรือว่า F นั่นเองนะคะง่ายๆนะคะ คือพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ก็ลงในหลักที่สองเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเราขึ้นโซ่ตรงนี้แล้วเราก็ได้ เราก็ลงในหลักที่สองตรงนี้นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้ว สอดเข้าไปแล้วก็ คล้องเอาเส้นไหมควักเส้นไหมดึงขึ้นมามันก็จะมีสามเส้นอยู่ในเข็มใช่ไหมคะ นี่พี่เพื่อนก็เพื่อนๆก็คล้องเส้นได้นะคะ แทงลอดผ่านสองเส้นนะคะที่สองเส้นหนึ่งครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ผ่า คล้องเส้นไหมดึงลอดผ่านอีกสองเส้นครั้งที่สอง นี่คือ double crochet หรือว่าพอหนึ่งคอนะคะหรือว่า F นะคะ อ่าอีกทีนึงนะคะพันหัวเข็มหนึ่งครั้งแทงลงไป ลงในหลักถัดไปนะคะ ดึงเส้นไหมควักขึ้นมา แล้วก็ดึงเส้นไหมลอดผ่านทีละสองเส้นนะคะสองครั้งนะคะอย่างนี้ นะคะ อ่า อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องดึงขึ้นสูงมากนะคะปานกลางนะคะ ลอดผ่านดึงลอดผ่านทีละสองเส้นอย่างนี้นะคะ อ่า แต่นี่จะทำเร็วขึ้นมาหน่อยนะ ให้มันได้ ไม่ยากใช่ไหมคะไม่ยากเลย ค่ะคลิปนี้เรามาเพิ่มระดับกันนะคะ นี่ อ่า ลอดผ่านทีละสองเส้นนะคะ ถ้าได้หมดเราก็พันอย่างนี้พันเพิ่มนะคะใช้นิ้วชี้พัน อ่าแทงไป นี่นะคะ อ่า น้ำหนักมือไม่ต้องให้แน่นมากนะคะพอดีพอดีนะคะ นี่นะคะอ่ะ นี่ที่ทำให้สิบหลักอยู่สิหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าเห็นไหมคะถ้าเก้า เราต้องให้มันได้สิบหลักนะคะ ข้างๆตัวนี้ นี่คือ หลักสุดท้ายต้องให้ได้สิบหลักนะคะถ้าเราทำโซ่ไว้สิบหลักเนี่ย สิบโซ่เราก็ต้องถักให้ได้สิบ สิบหลักนะคะ มันจะได้เสมอกันนะ ต่อมานะคะ ต่อมานี่พอหนึ่งคอหรือ double crochet นะคะ ทีนี้เราจะเพิ่มเพิ่มระดับขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็คือ สูงขึ้นมาอีกหน่อยนึงแล้วก็ขึ้นโซ่สามนะคะ โซ่สามนะคะ อ่าพอได้โซ่สามพลิกชิ้นงานค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำพอสองคอนะคะ พอสองคอ พอสองคอนี่คือ treble crochet นะคะ หรือว่า ภาษาอังกฤษเรียก treble crochet นะก็คือพันหัวเข็ม สองครั้งนะก็คือพอสองคอนะคะ แทงในลงลงในหลักที่สองเหมือนเดิมนะคะ แทงลงไปในโซ่ดึงเส้นไหมลอดผ่านขึ้นมา แล้วก็คล้องเอาเส้นไหม ลอดผ่านทีละสองเส้นครั้งที่หนึ่ง สองเส้นครั้งที่สอง สองเส้นครั้งที่สาม นี้นะคะ อ่าเดี๋ยวไม่ทีบางทีตัวกล้องนิดไม่ได้ดู อ่าพันหัวเข็มสองครั้ง อย่างนี้นะคะ แทงไปงี้ของเส้นไหมดึงควักขึ้นมา ของเส้นไหมดึงลอดผ่านทีละสองเส้นนะคะ ดึงเส้นไหมผ่านอีกนะสองเส้น สามครั้งนะคะนี้นะคะ หนึ่งพันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงในถักถัดไปเลย ดึงเส้นควักเส้นไหมดึงเส้นไหมขึ้นมา ของดึงเส้นไหมดึงลอดผ่านสองเส้นครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองเดี๋ยว ทีละสองเส้นนะคะ ครั้งที่สาม เห็นไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ หัดไปทำเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถนัดเองนะคะ เดี๋ยวนี้จะทำเร็วขึ้นมานิดนึงนะ ค่ะ อ่า นะคะ สองครั้งแทงลงไป ดึงเส้นไหมลอดผ่านสองตรงที่หนึ่ง อ้าวตัวนี้เป็นไร เส้นไหมกันพันกัน ได้อย่างนี้แล้วนะคะ อ่า พันเอาเข็มสองครั้งแทงลงไปในหลัก โซ่หลักสุดท้ายนะคะ ของดึงอ่า หลักสุดท้ายนะคะ หลักสุดท้ายเขาเรียกว่า พอสามคอนะคะพอสามคอนี่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เรียกว่า high double crochet นี่คือ นี่คือสัญลักษณ์ที่สูงที่สุดแล้วนะคะ จะไม่มีสูงกว่านี้แล้วนะคะ นะคะตรงนี้เราก็ขึ้นโซ่สามนะคะ โซ่สาม ก็พลิกชิ้นงานนะคะ เดี๋ยวนี้จะ ทำให้ดูสัญลักษณ์สุดท้ายนะคะผ่านก็คือพอสามคอก็คือพันหัวเข็มสามครั้ง แทงลงไปในหลักที่สองเลยนะคะตรงนี้ โอ้โทษทีค่ะ นี่ก็ขากล้องอีกแล้ว นะคะ แทงลงไปในโซ่แล้วนะคะแล้วก็ คล้องเส้นไหมดึงลอดผ่านนะคะ มานะคะ ทีนี้แล้วก็คล้องเส้นไหมทีหนึ่ง ลอดผ่านทีละสองเส้นครั้งที่หนึ่ง ลอดพินลอดผ่านสองเส้นครั้งที่สองลอดผ่านสองเส้นครั้งที่สาม ลอดผ่านสองเส้นครั้งที่สี่ นี่ ค่ะก็ได้นะคะหนึ่งหลักนะคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกนะคะ หนึ่งสองสาม แทงลงในหลักถัดไปเลยนะคะ นี่ ดึงลอดผ่านทีละสองเส้น สามครั้งสี่ครั้งนะคะ ต่อก็ผ่านหัวเข็มสามครั้งนะคะ แทงลงในหลักถัดไปเลยนะคะนี่คือ เราไม่ได้ทำพิเศษอะไรนะคะเราก็ทำหลักต่อหลักนะคะ อ่า ดึงลอดผ่านทีละสองเส้นทั้งหมดสี่ครั้งนะคะ ผ่านหัวเข็มสามสามครั้งนะคะ อ่าแทงในหลัก นี้เลย แม้บางทีมัน นี่นะคะ อ่าเห็นไหม สอง หนึ่งสองสาม แทงลงไปในหลักถัดไปเลย ดึงไหมลอดผ่านทีละสองเส้นทั้งหมดสี่ครั้งนะคะ หนึ่งสองสามแทงไปในหลักโซ่เลย ดึงเส้นไหมลอดควักเส้นไหมลอดแล้วก็ดึงผ่านทีละสองเส้นครั้งที่สอง ครั้งที่สามครั้งที่สี่ ค่ะ สองสาม อ่าแทงไปอย่างนี้ นี้ ทีละสองเส้นนะคะคล้องเส้นไหมดึงลอดผ่านทีละสองเส้น จำนวนสี่ครั้งนะคะ สำหรับพอสามคอนะคะ หรือว่า high double crochet นั่นเองนะคะ หนึ่งสองสาม อ่า สาม แทงไปในหลัก นี้นะคะ ก็เอา เดี๋ยวเพื่อนๆมัวแต่มองกล้องสาม อ่า เพื่อนต้องคอยดูดีๆว่าเพื่อนๆดึง ผ่านทุกอ่าเส้นด้ายครบหรือเปล่านะคะเห็นไหมคะอย่างนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะ เราทำไว้สิบหลักเราก็ต้องถักให้มันได้สิบหลักนะคะ ตอนนี้คือ ตรงนี้สองสาม ค่ะเห็นไหมเพื่อนๆ วันนี้นะคลิปนี้นะคะนี่ก็ แชร์เพื่อนๆสำหรับสัญลักษณ์ไล่ระดับให้มันสูงขึ้นไปนะคะ จากสั้นจากโซ่แล้วก็ ไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจาก โซ่แล้วก็ single crochet หรือว่าคอทอคอทอควักธรรมดา พอควักธรรมดาก็ต่อมาก็พอหนึ่งคอหรือว่า double double crochet นะคะหรือว่า F นั่นเองนะคะหลักต่อมา พอสองคอนะคะ พอสองคอนะคะพันหัวเข็มสองครั้งนะคะแล้วก็ คล้องเส้นไหมแล้วก็ลอดผ่านทีละสองเส้นสองสามครั้งนะคะสอง สองครั้ง สองครั้งนะคะ สองครั้งหรือสามครั้ง นี้พอหนึ่งข้อพอสองข้อ แล้วก็พอสามข้อนี่คือมันก็จะสูงนี่ระดับนี่คือ high double crochet นี่คือ หลักสูงสุดตรงนี้แล้วนะคะ มันจะไม่มีสูงขึ้นไปอีกนะคะนอกจากเราจะถักขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอีกนะคะ ค่ะคลิปนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะไม่งงนะคะ ไม่ยากแล้วหัดถักไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆก็ชินเองนะคะไม่เข้าใจตรงไหนนะคะก็คอมเมนต์ลงมาใต้ล่างใต้ คลิปวิดีโอหรือว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นต่างยังไงก็ คอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้าคลิปถ้าคิดว่าคลิปอ่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดติดตามกฤษณาโครเชต์แล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปที่สองนะคะสำหรับโครเชต์สัญลักษณ์ สำหรับมือใหม่หัดถักนะคะคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวนี้จะมาแชร์อีก สัญลักษณ์ต่อไปนะคะส่วนคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงแค่นี้นะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากแล้วก็สวัสดีค่ะ